สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับไอซ์นะคะ ในช่อง Easy Easy I อีกเช่นเคยค่ะ เย้ คลิปในวันนี้นะคะจะเป็นคลิปที่ไอซ์มาแนะนำยาสีฟันค่ะที่ไอซ์รู้สึกว่าชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็คิดว่าหลายๆคนคงจะชอบเหมือนไอซ์นะคะ ทุกคน ซึ่งยาสีฟันตัวนี้นะคะ เป็นยาสีฟันที่ไอซ์คิดว่าน่าจะตอบโจทย์นะคะสำหรับคนที่จัดฟันรวมถึงคนที่ใส่รีเทนเนอร์แล้วแบบไอซ์นะคะ ทุกคนนี่เลยก็คือถอดเหล็กแล้วนะคะ แล้วก็ใส่รีเทนเนอร์อยู่ทุกๆวัน เป็นเหมือนกันไหมคะ ตั้งแต่จัดฟันจนถึงตอนนี้ปัญหาปากเหม็นฟันก็เหลืองคราบหินปูนก็มายังไม่หมดไปสักทีนี่ต้องเสียเงินค่าขูดหินปูนอีกแล้วเหรอ ไม่ค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ไม่อยากเสียเงินค่าขูดหินปูนนะคะ คลิปนี้นะคะไอมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำค่ะ ไปดูกันเลย
สีฟันสมุนไพรสูตรกานพลูนะคะนี่เวลาเราตื่นนอนมาหรือว่าอะไรเงี้ยตัวนี้จะช่วยลดหินปูนเราได้เห็นได้ชัดเลยจริงๆนะคะทุกคนมาค่ะอันนี้นะคะไอก็จะบีบเท่าเมล็ดถั่วเขียวเท่านั้นนะคะทุกคนไม่ต้องบีบเยอะเพราะว่าแบรนด์นี้นะคะจะเป็นแบรนด์ที่เขาเนี่ยมีฟองยาสีฟันค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วนะคะทุกคนนี่เลยนะคะก็เป็นหน้าตาหลอดเขาเดี๋ยวไอจะแบบทดลองใช้ก่อนถ้ามันดีหรือว่าอะไรเงี้ยไอจะอัดอีกทีแล้วก็รีวิวให้ฟังอีกทีนึงว่าแบบเฮ้ยมันน่าซื้อมันน่าทำไหมนะคะทุกคนมาลองใช้กัน
และนี่นะคะก็ครบสามวันแล้วนะคะ ทุกคนที่ไอทดลองใช้นะคะ ยาสีฟันแบรนด์ราสยานนะคะ สูตรสมุนไพรดอกกานพลูผสมกับว่านหางจระเข้และใบฝรั่งนั่นเองนะคะ ส่วนตัวไอรู้สึกว่าไอชอบนะ ชอบตรงที่เขาเนี่ยสามารถทำให้ฉันรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมแปรงฟันเสร็จแล้วฉันรู้สึกว่าฟันฉันสะอาดทำไมลมหายใจฉันมันเย็นสบายหอมสดชื่นจังเลยแบบนี้ค่ะทุกคน และที่สำคัญนะคะเขาสามารถที่จะขจัดกลิ่นปากได้ดีมากๆ อันนี้คือชอบมาก ง่ายๆเลยก็คือเขาสามารถขจัดกลิ่นกระเทียมพวกต้นหอมผักชีที่ไอชอบเคี้ยวเล่นแบบนี้ได้ดีมากๆอ่ะเออแล้วก็ใครที่เป็นสาวกนักดื่มนมนะคะ ทุกคนใครที่กินนมแล้วเกิดกลิ่นปาก ใครเป็นบ้างไอแหละเป็นแล้วคนหนึ่งนะคะ ทุกคนแต่ไม่ใช่ปัญหาค่ะพอไอดื่มนมเสร็จแล้วพวกนมจืดนมวัวเออไอก็จะแปรงฟันด้วยนี่เลยนะคะ แปรงฟันด้วยน้องคนนี้เลยนะคะ มันก็จะช่วยแบบขจัดกลิ่นปากเราได้ดีมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะที่ไอชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือแบรนด์ราสยานนะคะเขาสามารถคงมาตรฐานเดิมของเขาไว้ค่ะ เพราะว่ามาตรฐานของเขาเนี่ยทุกคนรู้ไหมว่าเขาเนี่ยจะช่วยลดในเรื่องของน้ำลายบูดได้นะคะ ทุกคนสำหรับใครที่จัดฟันหรือว่าใส่รีเทนเนอร์อยู่ทุกคนจะรู้ใช่ไหมว่าแบบเวลาเราตื่นมาน้ำลายมันจะมาน้ำลายมันจะเหม็นนะและกลิ่นปากคือมาแรงมากนะคะ ทุกคนแต่ว่าตัวนี้นะคะเขาก็ยังคงรักษามาตรฐานคือลดน้ำลายบูดแล้วก็ลดกลิ่นปากเวลาเราตื่นนอนตอนเช้ามาได้แบบดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนซึ่งถ้าถามนะคะว่าสูตรใหม่กับสูตรเก่ามันต่างกันยังไงนะคะ ทุกคนไอมีคำตอบให้ค่ะ ถ้าเป็นยาสีฟันแบรนด์ราสยานนะคะ สูตรใหม่นะคะ ทุกคนเขาจะเป็นการผสมรวมกันระหว่างสมุนไพรกานพลูผสมกับว่านหางจระเข้และใบฝรั่งค่ะ แต่ถ้าเป็นสูตรเก่านะคะ ทุกคนเขาก็จะมีแค่สมุนไพรกานพลูอย่างเดียวนั่นเองนะคะ ทุกคนถ้าพูดถึงเรื่องสรรพคุณนะคะ ยาสีฟันแบรนด์ราสยานที่เป็นสูตรใหม่อันนี้นะคะ ก็จะดีกว่าสูตรเก่าแน่นอนนะคะ ทุกคนถ้าไม่ดีกว่าเขาคงไม่ทำหรอกเนาะใช่ไหมเออคืออันนี้นะคะเขาก็มีว่านหางจระเข้และใบฝรั่งเข้ามาเนาะเพื่อทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยในการดูแลช่องปากของเราเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นว่านหางจระเข้เนี่ยเขาก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการสมานแผลในช่องปากเนาะบรรเทาอาการปากเปื่อยแบบนี้นะคะ แล้วก็บรรเทาอาการปวดฟันได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นใบฝรั่งเนี่ยเนื่อง จากใบฝรั่งมันมีน้ำมันหอมระเหยในตัวเองมากนะคะ ดังนั้นเขาก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการระงับกลิ่นปากได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะทุกคน แล้วก็ยังไม่พอนะคะ ใบฝรั่งเนี่ยก็ยังมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อแบคทีเรียนะคะ ซึ่งเป็นบ่อเกิดของโรคฟันผุนั่นเองค่ะทุกคนเยี่ยมไปเลยใช่ไหม และที่สำคัญนะคะ ยาสีฟันแบรนด์ราสยานนะคะ ที่เป็นสูตรใหม่เนี่ยเขาก็จะมีการปรับรูปแบบนะคะของยาสีฟัน จากเป็นแบบหลอดนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนมีสองไซส์นะคะ มีขนาดใหญ่และก็ขนาดเล็กนะคะ ถ้าเป็นหลอดใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ที่ราคา เก้าสิบเก้า บาทขนาด หนึ่งร้อย กรัมนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นหลอดเล็กเนี่ยจะอยู่ที่ราคา สี่สิบเก้า บาทขนาด สามสิบ กรัมนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการยาสีฟันที่ช่วยในเรื่องของฟันขาวลมหายใจหอมสดชื่นนะคะ รักษาโรคลำมะนาดได้ หรืออาการเหงือกบวมปากเปื่อย หรือมีแผลในช่องปากอยากได้ยาสีฟันที่มันเข้าไปช่วยสมานแผลตรงนี้นะคะ ทุกคนตัวนี้ก็คือตอบโจทย์นะคะ รวมไปถึงใครที่มีปัญหาแบบฟันเหลืองจากชาบุหรี่กาแฟหรือแม้แต่มีคราบน้ำลายบูดเยอะอืมกลิ่นปากแรงอยากแบบอยากได้ยาสีฟันมาช่วยขจัดกลิ่นปาก ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์นะคะ ทุกคน ถ้าเกิดว่าใครนะคะสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะ คือหาซื้อได้ง่ายมาก แล้วก็บูธแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยไอซ์จะทิ้ง ช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะไอซ์ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์หรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรคอมเมนต์ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนยังไงวันนี้ไอซ์ก็ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย